ด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็มีการนำคดีและพฤติกรรมของแม่ปุ๊กมาเปรียบเทียบกับกรณีของกลุ่มโรคที่มีชื่อว่า Munchausen syndrome by proxy ค่ะเขาบอกว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีการทำร้ายเด็กในการดูแลของตัวเองเพื่อเรียกร้องความสนใจในระหว่างกระบวนการการรักษาแต่เคสของแม่ปุ๊กกับโรคกลุ่มนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวให้ทุกท่านไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
Munchausen syndrome by proxy เป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งของผู้ดูแลเด็กที่มีการทำร้ายลูกในความดูแลของตนเองเพื่อเรียกร้องความสนใจ เป็นอาการที่ถูกหยิบยกมาเทียบเคียงกับคดีแม่เลี้ยงเดี่ยววัย 29 ปีที่ปรากฏข้อเท็จจริงในการทำร้ายบุตรและบุตรบุญธรรมอายุ 2 ขวบและ 4 ขวบ ทีมข่าวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพลิศราธรรมโชติจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นภาควิชาจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่ออธิบายถึงอาการดังกล่าว โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพลิศรายืนยันว่าไม่สามารถระบุได้ว่าแม่เลี้ยงวัย 29 ปีมีอาการ Munchausen syndrome by proxy หรือไม่ แต่อาการดังกล่าวพบทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศซึ่งเคสที่รุนแรงที่สุดคือแม่ทำร้ายเด็กจนเสียชีวิต ซึ่งแม่ผู้ก่อเหตุจะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันคือผู้ปกครองพาเด็กมาโรงพยาบาลด้วยอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ ที่ผู้เป็นแม่กระทำขึ้นมาเองเพราะอยากได้รับความสนใจในการตรวจรักษาซึ่งเป็นอาการทางจิตของผู้ดูแลในการเรียกร้องความสนใจจากสังคมและจากผู้อื่นโดยใช้เด็กเป็นตัวแทนของความเจ็บป่วย
มันเป็นโรคความผิดปกติทางจิตใจรูปแบบหนึ่งนะคะที่คนคนนั้นน่ะ มีการสร้างอาการนะคะหรือการบาดเจ็บนะหรือมีสร้างอาการแสดงบางอย่าง ให้กับอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทำให้ เขาเนี่ยได้รับ บทบาทของการเป็นผู้ป่วยทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรก็คือเพื่อที่จะให้ เขาได้รับอะไรบางอย่างในด้านของจิตใจเช่นได้รับการดูแลเอาใจใส่ชื่นชมการยอมรับอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะซึ่ง การได้รับ สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่ได้อยู่ในลักษณะของการรู้สึกตัวนะว่านี่เราต้องการได้อยู่นะบางทีมันอยู่ในระดับจิตใต้สำนึก
ขณะที่ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่พบผู้ป่วยในกลุ่มอาการ Munchausen syndrome by proxy เช่นคดีแม่ฆ่าลูกวัย 5 ขวบจนถึงแก่ชีวิตในปี 2557 จนถูกศาลตัดสินจำคุก 20 ปี โดยหญิงชาวอเมริกันผู้นี้มีประวัติวัยเด็กที่ถูกปล่อยปละละเลยไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่รวมทั้งถูกทอดทิ้งจากครอบครัวมาก่อน ส่วนในประเทศไทยยังพบเคสลักษณะนี้ไม่มากนัก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพลิศราระบุว่าวิธีสังเกตอาการของผู้ป่วยกลุ่มนี้คือมักจะพาเด็กไปโรงพยาบาลบ่อยๆ โดยอาการของโรคที่แจ้งจะไม่ตรงกับอาการที่แพทย์ตรวจพบ
เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ เป็นจากอะไรนะคะอันนึงที่อาจจะสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่ผู้ดูแลเนี่ยอยู่กับเด็กอาการแย่ลง แต่ว่าพอแยกออกจากกันเช่น เมื่อมีการสงสัยมีการแยกผู้ดูแลออกไปนะคะเช่นงดเยี่ยมก่อนชั่วคราวพบว่าอาการเด็กดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้น่าสงสัยมากขึ้น โดยส่วนใหญ่คนที่มีอาการต่างๆเหล่านี้คือเวลาที่ หมอหรือผู้ดูแลคุยกับเขาว่าเราสงสัยนะว่าการตรวจมันไม่ไปด้วยกันอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ผู้ดูแลก็มักจะไม่ยอมรับแล้วก็ลงท้ายด้วยการเปลี่ยนหมอหรือเปลี่ยนสถานพยาบาล
ทางนี้หากสังเกตพบคนใกล้ตัวมีอาการ MSBP สิ่งแรกที่ควรให้ความสำคัญคือความปลอดภัยของเด็ก
ในการแก้ไขกับผู้ที่มีอาการต่างๆเหล่านี้เท่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของเด็ก ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีกระบวนการเช่นกระบวนการที่เกี่ยวกับคุ้มครองเด็กบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะตราบใดที่ เด็กนั้นยังอยู่กับผู้ดูแลซึ่งมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เด็กมีความไม่ปลอดภัยทางด้านร่างกายจิตใจ สังคมหรือด้านต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่เป็นผลดีกับเด็กแน่นอนเพราะฉะนั้นกระบวนการคุ้มครองในการช่วยเหลือเด็กก็จำเป็นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับผู้ป่วยในกลุ่มอาการ Munchausen syndrome by proxy หรือ MSBP จะไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และอาจมีอาการต่อต้านคนที่เข้าไปตักเตือน เช่นหากเป็นแพทย์ก็จะใช้วิธีเปลี่ยนแพทย์หรือย้ายโรงพยาบาล การเข้าไปแก้ปัญหาอาจต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญและความไว้ใจ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กเป็นอันดับแรก วุฒิพันธ์ เปรมาสวัสดิ์ สำนักข่าว TNN รายงาน
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ